สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม วันนี้มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาชมเขื่อนขุนด่านปราการชล ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็มาถ่ายทอดมาถ่ายทำภาพ บรรยากาศในพื้นที่ให้พี่น้องได้เห็น เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ก็มองว่าเอ๊ะปีนี้ น้ำจะท่วม กรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑลหรือไม่ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ตามที่ได้ดูนะครับได้ดูน้ำ ในเขื่อนขุนด่านปราการชลในขณะนี้นะครับ ก็ยัง สามารถที่จะรองรับน้ำได้อีก ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ทางเขื่อน แม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่มาจาก จังหวัดชัยนาทเนาะนะครับทางด้านนู้นยังไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้าไป หากมีโอกาสได้เดินทางไป เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทำภาพบรรยากาศในพื้นที่ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ แต่ว่าวันนี้ พอดีมามีภารกิจอยู่ในพื้นที่แถบนี้ก็เลยมาถ่ายทำภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน เดี๋ยว จะเดินทางต่อนะครับ ก็ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
ยังเหลืออีกสักสิบห้ายี่สิบเมตรครับน้ำจะเข้าสู่ประตู ในเดือนสิงหาคม นั้นเขื่อน ขุนด่านยังรองรับน้ำได้เยอะครับ ไม่เหมือนอยุธยาน้องน้ำมาแล้ว
อาจารย์พื้นที่ แถบนี้นี่ถ้าท่วมท่วมที่ไหนครับ หากน้ำเนี่ยเต็มพื้นที่เนี่ย
เต็มเลยครับในขอบประตูน้ำนะครับตรงตรงแพนไปทางขวานะ
ครับ
สี่บานนั่นมันขอบระดับสปริงเวย์ก็คือจะปล่อยน้ำออกครับ
ครับ
เขื่อนจะรับได้ขนาดนั้นซูมเข้าไปครับลุงนนท์ซูมเข้าไปที่ ร้อยห้าเมตรครับจากพื้นปกติ ลุงนนท์รู้ไหมนะเขื่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างเนี่ย
ครับ
เดิมเนี่ยเข้ามาในซอกเขานู่นครับจะเป็นฝายน้ำล้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบครับท่านพระราชทานเป็นฝายน้ำล้น
ครับ
เพื่อกั้นลำน้ำลำน้ำเส้นนี้มาจากเหวนรก
ครับ
เหวนรกอยู่ไหนอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อันนี้เป็นส่วนด้านหน้าของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นลำน้ำจากเหวนรก
ครับ
ในสมัยเมื่อปีก่อนปีสองพันห้าร้อยสามสิบนั้นมีโครงการสำรวจที่จะทำ เขื่อนหนองงูเหลือม
ครับ
อยู่ด้านในนั่นครับแต่ว่ามันจะเป็นการรบกวนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ส่ง ขีดแผนที่ตรงนี้เลย
ครับ
หน้าเขาตรงนี้ก็เป็นยอดเขานะครับที่ที่เห็นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็ใช้เทคโนโลยีในด้านการอัดปูนซีเมนต์แล้วก็ใช้ยอดเขาสองฝั่งเนี่ยกั้น ความยาวเขื่อนผมไม่แน่ใจนะฮะว่ากี่กิโลประมาณสองกิโลเมตร
จากนี้ที่มองเห็นด้วยนะ
ครับจากฝั่งนู้นนะครับ
สองกิโลเลยเหรอ
ครับครับ
โอ้โหเยอะ
ใช้ระบบอัดหินแล้วก็ ก็คือรื้อ ขุดฐานรากลงไปเพราะว่ามันการวิจัยทางธรณีแล้วเนี่ยโครงสร้างของดินที่เนี่ยมันมีหินปูนอยู่
ครับ
ก็มีการตัดไม้มีการประมูลตัดไม่ให้ต้นไม้มันเน่าฮะ คือสมัยผมหนุ่มๆเนี่ย จะมี โครงการชลประทานอยู่หลังซอกเขานะครับเป็นฝายกั้นข้างในฮะใกล้แค่น้ำล้น
ครับ อ๋อ
แต่เพื่อการชลประทานและอนาคตของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของระบบชลประทาน อนาคตเนี่ยนะครับคนกรุงเทพจะใช้น้ำจากเขื่อนนี้
ครับ
ในการทำน้ำประปา แต่เขื่อนนี้เพื่อโครงการชลประทานเพราะว่าเพื่อรองรับน้ำให้กับพี่น้องด้านล่าง
อ๋อ ครับ
แม่น้ำนครนายกเนี่ยใช้ในเรื่องของการทำกสิกรรมทำไร่นำนาทำสวน ต้องเรียนว่าโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงสร้าง เขื่อนขุนด่านปราการชลสร้างฝายน้ำล้นไว้ เป็นเขื่อนขนาดย่อมนะฮะอยู่
ครับ
อยู่หลังโรงเรียนนายร้อยจปรอะไรทางด้านโน้นซึ่งซึ่งนนท์เคยมานั่นแหละ
ครับ
ก็ตอนนี้ผลพลอยได้ก็คือเป็นสหกรณ์ ทำเรือเพื่อการท่องเที่ยวให้ทุกคนล่องเข้าไปอยู่ด้านในหลังเขา
อ๋อนี่เขาทำในลักษณะของสหกรณ์
สหกรณ์ฮะสหกรณ์เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับ
อ๋อครับครับ
เจ้าหน้าที่นี่แหละเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับใครจะ
แล้วเวลาเวลาช้างมาอาจารย์
คืองี้อันนี้เป็นส่วนมุมนึงช้างก็อยู่หลังเขานั่นแหละ
อ๋ออยู่หลังเขา
เออแต่ว่างี้เทือกเขาเนี้ยมันจะด้านซ้ายมือผมจะเป็นน้ำตกนางรองก็เลยไปน้ำตกสาริกาเลยน้ำตกสาริกาก็จะเป็น มันจะเป็นหน้าเขากว้างเงี้ยลุงนนท์นึกออกไหม
ครับ
พอเลยไปด้านโน้นก็จะไปจังหวัดปราจีนเขาอีโต้
อ๋อ
ช้างมันเดินไปเดินมาได้ แต่เนื่องจากตอนนี้ธรรมชาติมันเป็นไงบ้างลุงนนท์
ครับ
มีสวนผลไม้หลากหลาย
อ๋อ
นอกจากอยู่ในป่ามีหญ้าแล้วข้างล่างยังมีทุเรียนขนุนโอ้ยผลไม้ที่ตอนนี้เกษตรกรปลูกรองรับเขาเขาก็เลยขอมาเที่ยวขอมาเที่ยว
อ๋อ ช้าง คือช้างนี่เข้าใจผิด
ไม่เข้าใจผิด มีของแซ่บ
ก็นั่นแหละเข้าใจผิดคิดว่าปลูกให้เขา
เออแต่ก่อนพ่อของพ่อปู่ของปู่เคยเดินมาเนาะ
<laughs> คิดว่าปลูกทุเรียนปลูกพืชผักผลไม้ไว้ให้ช้างทำให้ช้างเข้าใจผิดเออคิดว่าปลูกไว้ให้เขาเขาก็ลงมากิน
เออเออ อืม
เออ พี่น้องชาวบ้าน พี่น้องเกษตรกรก็ไม่รู้เรื่อง เออ
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องคนละยุคคนละสมัยคนละวัยคนละเวลา
เออ
ธรรมชาติวิทยาบนเขาก็เปลี่ยนไปยามหน้าแล้งมันแล้ง
ครับ
ตรงนี้มีน้ำ ช้างเขาได้กินน้ำก็มาเที่ยวกินน้ำมาหากินผลไม้
ครับ
นั่นแหละผมพูดสั้นๆว่า บริบทมันเปลี่ยนไปช้างเขาก็ปรับไปเปลี่ยนไป
ถ้าแบบนี้ก็สามารถบอกพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชน คนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกพื้นที่ จังหวัดปทุมธานีบางส่วนเนี่ยบอกว่าไม่ต้องกังวลน้ำไม่ท่วมแน่
ไม่ใช่ไม่ท่วมคนละเรื่อง แม่น้ำนครนายกยังรองรับน้ำน้ำได้
ครับ
พอระบายไปก็ไปช่วยในการผลักดันน้ำเค็ม
ครับ
ซึ่งตอนนี้ คนนครนายกเนี่ยเขาเลี้ยงกุ้งปูปลาในอำเภอปากพีอำเภอองครักษ์เยอะ
ครับ
จังหวัดประจินก็มีเขื่อนมาจากทางกบินบุรี
ครับ
เขาเรียกระบบการชลประทานก็จะมีประตูน้ำ
อ๋อ ครับ
ส่วนหนึ่งก็ดันน้ำไปหล่อเลี้ยงคลองรังสิตประยูรศักดิ์นี่แหละ
ครับ ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้เกษตรกรเราทำนามากขึ้น
ครับ
ทำนาปางปีละสองครั้งสามครั้งแล้วก็ประชากรมากขึ้นเพื่อ เอาง่ายๆอนาคตเขื่อนนี้ก็จะไปช่วย
ครับ
ให้พี่น้องที่อยู่คลองหนึ่งสองสามสี่มีน้ำใช้
อ๋อ
เพื่อไปทำน้ำประปาด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ทำไร่ทำนาด้วย เป็นการเชื่อมโยงครับเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเห็นโครงการนี้ กว้างไกลแหมอยากให้ลุงนนท์ไปอยู่หน้าเขื่อนนนท์จะเห็นเมืองนครนายกนู้น
เรือ
สารกลางนู่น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 ที่พี่เห็น
มองเห็นด้วย อ๋อ ไม่เห็นปลาเลยในน้ำ
อัดลุงนนท์ต้องมุดลงไปในน้ำสิไป
อ้าวไปต่อ